คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผม โอเค ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 15 แล้วนะครับ เข้ามากลางเดือนของปีแรกแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะมีลุ้นอะไรกัน 4 โมงนะฮะขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจากเมื่อวานก็รู้สึกว่าก่อนนอนนะครับ รับทรัพย์ก้อนใหญ่ไปเดี๋ยวมาดูวันนี้เกมแรกนะครับ แอดเลือกที่จะมาเป็นเกมนี่เลย Jungle Delight นะครับ ป่าแห่งความปิติหรือว่ากระรอกนั่นเองนะครับ อยู่ในค่าย PG เนาะโอเคครับ ทุนมา 500 เช่นเคย bet 8เหมือนเดิม ไปต่อครับผม เดี๋ยวมาดูว่าช่วง2 ทุ่มนี้เป็นยังไงบ้างนะอุ้ย2 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะ เอ้า scatter ว่ายังไงมาหรือเปล่า ปึ๊บ scatter เห็นเลยไปหมดเลยนะครับทุกคน ไม่เป็นไร bet 8กำลังสวยนะ ทุน500เฮ้ย เอ้ย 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 ไม่มา เอาโยนกล่องไปก่อนเลย สวย แอปเปิลไอ้ยา มีโยนสับปะรดไหม <laughs> สับปะรดก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ที่แพงๆเลยคือแตงโมครับผม โอ้ไม่แน่ ต้องมาแล้วแหละแตงโม เฮ้ย กดไปเลยได้ไหมเอาลืมไปว่ามันต้องรีบกดถ้าจะกดนะครับ โอ้โห scatter เลยไปเห็นเลย ไม่น่าจะได้ทุกคนดูดิเลยไปหมดแล้วนะครับ ไม่ย้อนกลับมาด้วยประเด็น โอเคไม่เป็นไร ไปต่อครับ อุตส่าห์ได้ลุ้นตั้งหลายช่องนะทุกคนแล้วก็ได้ลุ้นบ่อยมากนะ เกมพวกนี้บางทีชอบนะ ชอบให้เปิดเทอร์โบนะครับทุกคนถ้าไม่เปิดเทอร์โบบางทีไม่เข้านะครับ ส่วนใหญ่นะต้องเปิดเทอร์โบถึงจะเข้า scatter แต่ก็ บางทีนะครับ ถ้าเปิดเทอร์โบแล้วดูแข็งๆให้ปิดทันทีเลย แล้วก็อันนี้เทคนิคแอดนะครับ แล้วก็ถึงจะมาแบบ ปั่นธรรมดาเข้าเฉยเลย อย่างเมื่อคืนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เมื่อคืนเปิดเทอร์โบมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เข้า พอเราปิดปุ๊บเข้าเลยครับทุกคน เห็นเลย อันนี้การที่แอดสังเกตนะครับ ทุกคนกดไปไม่ทันแล้วโอ้โห เฮ้ย เรียบร้อยครับ รอบนี้ scatter มาครับผม โอเค3ตัวก็พอแล้ว8หมุน ขอให้ตัวแพงๆมาเถอะ โอเคสวย รอบแรกได้อะไร มะเฟืองหรือเปล่า หลังๆต้องมาแบบว่าตัวแพงนะไม่งั้นจะไม่ได้อะไรนะครับโอเคสองรอบแรกรู้สึกว่าน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย โหแตงโมอย่างแพงอ่ะ โหไม่สวยเลยช่องสองไม่มีเลย โอเคสวยดีอย่างนี้หลังๆต้องมาสวยๆกว่านี้นะคือตัวแพงๆนะประเด็น ไอ้ยา เท่าเดิม โอ้โหทุกคนโคตรเค็มมาบอกเลย ดูดิ <laughs> ตัวถูกอะทุกคน โอเคยังไม่สุดไม่เป็นไรครับไปต่อได้ เอามาติดๆเลยหรือเปล่าล่ะ ยังไง แตงโมก็ไม่ได้ scatter ก็ไม่เข้า ได้ทุนคืนขึ้นมาหน่อยนะ ยังไง อีกรอบหนึ่งไหม ผ่านไปแล้ว2ตัว โอ้โหไม่ลงว่ะทุกคน โอ้ยทำไมลุ้นบ่อยจังเลย ลุ้นไม่บ่อยอย่างนี้แอดก็บางทีก็ไม่ได้ดีใจอะไรเลยนะทุกคน เพราะว่าหน้าลายจะไม่ค่อยมา ถ้าลุ้นยากๆหน้าลายมานะครับ เดี๋ยวเปิดโทโบบ้างแล้วกัน อันไหนอะนี้ปะ ไป เปิดเทอร์โบปั่นเองเนาะ ยังไงยังไง300สุดท้าย โชะ โอเค16จัดไป12โอ้โหเหลือ200 20ครับ หรือว่าแอดต้องปิดโทโบนะทุกคน แต่เมื่อกี้พูดถึงก็ไม่ปั่นธรรมดาก็โอเคอยู่นะ43ครับ เอาโหเข้าเรียบร้อยครับทุกคน scatter อ่ะเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ70สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเนาะ รอบนี้ว่าจะใช้ไรกว่าเดิมหรือเปล่านะ โอ้ถ้ารอบนี้ได้แตงโมนี่หลายช่องเลยนะเนี่ยโอเคได้กล้วย อุ้ยสับปะรด สวย ดีนะว่ามีตัววายมาเชื่อมให้122ครับ ไปต่อ สับปะรดอีกทีดิ <laughs> เฮ้ยแต่หน้าลายค่อนข้างที่ทำกรอบไว้สวยนะสวยกว่ารอบเมื่อกี้นะครับทุกคน โอ้โถ ตัวถูกอ่ะ เหลืออีก3รอบ ได้สัก200-300ตัวถูกๆทั้งนั้นเลย โอ้ดูดิทุกคน เกินไปแล้ว แตงโมโอ้กล้วยอีก กล้วยนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย144ปะโถ เล่นยากเล่นเย็นจริงๆเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้กลับมายังไม่เท่าทุนยังไม่มีกำไรด้วย ขาดทุนอยู่นะครับ จะมาอีกหรือเปล่า ถ้างั้นแอดเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน วัดใจไปเลยโอ้โหเล่นนานแล้วนะ เบ็ด18เลยเนาะแต่ขอนะครับขอปิดก่อน <laughs> ขอปิดเทอร์โบก่อนนะครับลองดู ใจเย็นๆนะ เราต้องมาเพื่อที่เราจะ ต้องได้นะครับ โอ้โหเข้าทุกดอกเลยแต่ขาดทุน ยังไงเนี่ย โยนครับดอกนี้อุ้ยสับปะรด ปะโถนานๆจะโยนสับปะรดแต่ทำไมไม่มาตรงกลาง เอ๊ะมันน่าสงสัยมันยังไงครับเนี่ย พอเพิ่ม bet รู้สึกว่า นะ หน้าลายหายหมดเลยนะ scatter ไม่มาให้ลุ้นเลย เอ้ามาเฉยเลยบ่นไม่ได้เลยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โหย ของจริงว่ะทุกคน บ่นทีไรมาทุกทีครับ แต่บางทีก็บ่นทีไรนะไลบันไลทุกที <laughs> โอเคขออภัยที่ใช้คำหยาบ โอ้โถไม่ต่อกันหน่อย ขอตัวแพงๆตัวแพงๆก็ไม่ค่อยจะมาเลย เข้าตั้งหลายรอบแล้วนะยอมเถอะจริงถ้าจะไม่มาก็ไม่เป็นไร เกลือนะครับทุกคนบอกเลยว่า scatter ณตอนนี้ที่แอดเล่นอยู่นะครับ ไม่ได้เรื่อง นี่ bet 18นี้มันน่าจะได้ถอนได้แล้วนะ มันยังไม่ให้นะครับทุกคนดูก็รู้แล้ว รางวัลรวมไปที่185ครับเหลือ300ทุกคน การทำเอ้า เกิดอะไรขึ้น ไปต่อครับขออภัยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ หลุดไปหรือเปล่า แต่เน็ตน่าจะหลุด เจอดอกหนักๆข้างนอกสักทีเถอะเพราะว่าใน scatter รู้สึกว่าไม่โอเคนะครับตัวถูกๆทั้งนั้นเลย หน้าลายยังไม่สุด เอามาติดๆครับผม เฮ้ยแต่ว่าพูดถึง free game ลงง่ายนะเนี่ยรอบเนี้ยณช่วงเวลานี้นะครับ ต้องให้แอดสักรอบเถอะขอเถอะเอาจริงๆโอ้โหไม่มีตัวไหนเลย เนี่ยแหละเวลาเข้าง่ายหน้าลายมันก็ ง่ายๆอ่ะทุกคน ดูดิ ฟรีไปกี่รอบแล้วอ่ะ 3-4 รอบแล้วอ่ะ โหสับปะรด81น้ำตาจะไหล รอบสุดท้ายนี่มาบึ้มบึ้มเลยได้ไหม บึ้มบึ้ม ปัดโทมารอบสุดท้ายจริงๆด้วยแล้วก็เป็นตัวถูกอีกต่างหากโอ้ดูดิ scatter แอดได้รอบละ100 กว่าทุกคนโคตรมานะเลยรอบนี้เหลือ400ไปต่อดิ น่าจะยาวหน่อยทุกคนใจเย็นๆ ไม่ให้บางทีไม่ให้ถอนก็คือไม่ให้จริงๆอ่ะดูเถอะ วันนี้น่าจะเล่นลำบากอีกแล้วนะเนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับทุกคนใจเย็นๆความพยายามก็จะอยู่ที่นั่นครับ <laughs> โอ้ bet 18ยังเอาไม่อยู่เลย แต่พูดถึง scatter เข้าอยู่นะ มาอีกหรือเปล่า เบรกว่ะทุกคนเบรกก็ไปต่อเลยเอาอย่างไงเอ่ย มีให้ลุ้น3ช่องนะครับทุกคน เข้าอีกแล้วนั่นไงทุกคนดูเถอะอะ แต่คือไม่ได้ถอนนะครับ อะไรครับเนี่ย สักทีเถอะ ปะโถเข้าบ่อยเกิน ฟรีไปแล้วนะเมื่อกี้ รอบนี้ได้มาอีกหน่อยเพิ่มมาสับปะรด หลังๆทำไมไม่มีมาบ้างนะสับปะรดเนี่ย ฟรีฟรีอย่างเดียวทุกคนฟรีจริงๆครับ ยอมเลยทุกคน แตงโมก็ได้มา เฮ้ยเอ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 ้ย อย่าค้างนะ โหแอปเปิ้ล136โหรอบนี้ได้เยอะสุดแล้ว <laughs> ได้เป็นอะไรอ่ะอุ้ยสับปะรดมาแล้วทุกคน สักทีเธอรออยู่ พอเธอทุกคนปะ เราได้กำไรไหมเนี่ย รางวัลเมกาไป486ครับ โหได้กำไรแค่นี้เองเหรอ ถ้าไม่โลภก็ได้อยู่นะเนี่ย ทุกคน800-900เล่นลำบากเกินเนี่ยเอาจริงๆ700-800ทุกคน ทำไมมันไม่ได้สักทีนะ แอดอยากแตกแบบหนักๆกว่านี้อ่ะจะได้ไหมเอาโยนกอง ปะโถทีพอโยนสับปะรดไม่ได้แบบนี้บ้างนะ อยากได้ scatter แบบ แตงโมเต็มๆอ่ะ โหบอกเลยว่าอิ่มเลยนะ แต่พูดถึงถ้าไม่ปั่นเทอร์โบก็หน้าลายเขาไวอยู่นะทุกคน โหแอดเล่นนานมากเลยนะครับ แต่แอดก็เคยเล่นเกือบครึ่งชั่วโมงมาแล้วแค่นี้ไม่เป็นไร ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับดูกันไปพร้อมกันนะครับทุกคนช่วยแอดลุ้นหน่อยนะครับผมโยนกล่องอีกแล้วครับจังหวะนี้ มา ตวบเขาให้โอ้โหเกือบเต็มหน้านะครับทุกคน เฮ้ย400 500 486ครับผมรางวัลเมกะ โอเค ได้เป็น 1,000 แล้วครับทุกคน มาจนได้นะก็ยังดีนะเนี่ยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน แอดก็เอามาทุนมา500นะครับกำไรไป500ก็เท่าตัวแล้วนะครับทุกคนเท่าหนึ่งแล้วเนาะ ของ bet นะครับผมเพราะว่าแอดรู้สึกว่ามันเล่นแบบโอ้โหนานพอสมควรนะครับทุกคนลุ้นสุดๆนะครับแอดนี่ก็เก่งนะฮะเดี๋ยวต้องไปเข้าห้องน้ำนะฮะเก่งไปหมดแล้วนะครับเวลาเข้า scatter bet หนักๆแต่ก็ตามที่เห็นเลยนะครับทุกคนยังไม่จ่ายหนักนะครับก็เอาแค่นี้ไปก่อนละกันนะสำหรับนะครับเกมนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้เจอเกมหน้านะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมนะครับพรุ่งนี้แอดจะทำการน่าจะต้องหมุนวงล้ออะไรสักอย่างนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าน่าจะมีคนเล่นกันมาค่อนข้างที่ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับเข้าร่วมทันนะครับผมยันพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้ก็บ่ายๆนะครับถึงจะประกาศนะครับผมถ้าแอดไม่ติดอะไรก็ประกาศตรงแต่ถ้าว่าแอดติดธุระจริงๆแอดอาจจะประกาศทีหลังแต่ที่รู้ๆคือเข้าไปแล้วนะครับทุกคนเครดิตนะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันเนาะเกมต่อไปบายครับผม